ดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะคิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมารีวิวกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นทรงมาตรฐานเลยนะคะ ขายมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่าคอลเลกชันไหนเข้ามานะคะ อย่างตอนนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็สีตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นสีที่ดูผู้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะอะไหล่สีทองค่ะ หนังเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ซิปจะเป็น YKK ค่ะ นี่จะเป็นด้านในของเขานะคะ จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ หลายช่องเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่อง ซิปนะคะ1ช่องนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีของเขาชื่อสีว่าสี Blossom นะคะ รหัสตัวนี้นะคะจะเป็น 54630 อันนี้ไม่มี F นะคะสำหรับใบนี้นะคะไม่มี F นะคะ นี่ค่ะให้ดูนะคะ สีชมพูค่ะสำหรับต่อมานะคะ ก็จะเป็นสีที่ฮิตมากเลยนะคะ ก็คือสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ จะชื่อสี Saddle นะคะอะไหล่สีทองเหมือนกันค่ะ ข้างในเป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวชื่อสีนะคะ ชื่อสีว่าสี Saddle 2 ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ซิปเป็นซิป Ideal ค่ะอันนี้ตัวนี้จะเป็นซิป Ideal นะคะ ตัวซิปเนี่ยมันก็จะแตกต่างไปเรื่อยนะคะ แล้วแต่นะคะตรงนี้จะเป็นซิปรูปตัว J แบบเขียนนะคะ อย่างใบตะกี้เนี่ยเป็น YKK เนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปตัว J แบบเขียนบวกกับ Ideal นะคะ นี่นะคะ สีน้ำตาล สีชมพูนะคะ อีกสีหนึ่งที่ขายดีนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขอบหนังดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะข้างในนะคะจะเป็นบุ เป็นหนังสีดำเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นซิปด้านในเป็น Ideal นะคะ ซิปด้านนอกจะเป็นตัว J แบบเขียนนะคะ อันนี้เทียบให้ดูระหว่างสีน้ำตาลดำกับสีน้ำตาลกลางนะคะ ส่วนสีต่อมานะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลขาวค่ะ อะไหล่สีทองเช่นเดียวกันนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นหนังสีน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ หนังสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะสวยนะคะ เพราะว่ามันจะดูแบบผู้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นสีที่แบบ อันนี้เนี่ยจะมาน้อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีที่โดดเด่นเลยนะคะ จะแบบมาเป็นคอลเลกชันนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูแบบสดนิดนึงนะคะ แล้วก็ซิปอันนี้เป็น YKK ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อสีว่า Pink Lemonade นะคะ Brown Pink Lemonade ค่ะ ตัวนี้อะไหล่จะเป็นอะไหล่ดำนะคะ นี่ซิปเป็นซิปดำนะคะ ซิป YKK ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลเดียวกันเนาะแต่ว่ากุ้นหนังไม่เหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่นานๆมาทีนะคะ อันนี้เนี่ยจะมาไม่บ่อยนะคะ ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ มีหนังคาดตรงกลางนะคะ อย่างเดียวนะคะ แต่ขอบๆเนี่ยไม่มีหนังให้เห็นแล้วนะคะ นี่จะเป็นคาดตรงกลางนะคะอันนี้จะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ ที่มีความเงานิดนึงนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นปั๊มโลโก้โค้ชนะคะอะไหล่สีทองค่ะ ด้านในนะคะบุเป็นหนังสีน้ำตาลม่วงนะคะเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัว ซิปนะคะจะเป็นซิป YKK ค่ะ แล้วก็ตัวรหัสของเขานะคะจะเป็นตัว C นะคะ แล้วก็ 1831 ค่ะ C 1831 นะคะ ชื่อสี Metallic Clay นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ ที่มีมาเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนราคานะคะกิฟก็แปะไว้ด้านบนของคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะ อยากจะมาดูตัวจริงนะคะ ที่ร้านนะคะก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ อยู่แถวตลาดหลังการบินไทยนี่เองนะคะ เปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ โทรมาที่ 092-471-6655 นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย